มาครับเพื่อนๆกินข้าวกันครับผมมาเด้อกินข้าวเด้อครับ ข้าวผัดกะเพราป้า เพิ่มข้าว40ไข่ดาวด้วย40 บาทครับผมกล่องนี้40 บาท วันนี้งด ข้าวต้มบาทเดียว มาผัดกะเพราป้า 2-3 คลิปแม่งมีแต่ผัดกะเพราผมเนี่ย ฟังได้ช็อกไปด้วย อร่อย อันไหนที่ผมเอามาลงน่ะอร่อยหมดเลยเพื่อนๆ อันไหนที่ไปชิมไม่อร่อยแล้วผมก็ไม่ลง ไม่ถ่ายลงครับ พริกไม่ให้เผ็ดหรอกเพื่อน วันนั้นไปส่งงานไปส่งลูกค้าที่แยกเทพรักษ์ ไปกินหอยทอด กะว่าจะถ่ายคลิปลง ตักเข้าไปคำแรกรู้เรื่องเลยครับ ไม่มีความอร่อยเลย เสียดายตังค์55 บาทมากหอยทอดนานๆจะไปกินทีหอยทอด นึกว่าอร่อยนะเว้ย กล้ามาทำขายได้ไงวะ งงมาก ตรงหน้าเซเว่นเลยแยกที่มันรักหน้าเซเว่นเลยร้านผัดไทยหอยทอด พริกไม่เคยเผ็ด เพื่อน อืม อร่อย ขับรถต่อได้เพื่อนๆ 40 บาทบาทเจี๊ยบบ๊ายบาย ไปจ่ายตังค์ลุงเขาก่อน40 บาทนี่ กระเพราร้านที่กินเยอะ นี่ครับนี่ครับ40 บาทครับ เจ อิ่มแล้วทำไงอิ่มแล้วทำไงอิ่มแล้วนอน ไม่ใช่ อิ่มแล้วต้องทำงานต่อครับเพื่อนๆ สู้สุดหัวใจครับเพื่อนๆ ค่ำคืนนี้อีกยาวนาน ไม่ถึงพันไม่เข้าบ้านสโลแกน รู้เปล่า กลางวันของคนอื่นกลางคืนเป็นของผม หนึ่งวันของทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน อยู่ที่ว่า 24 ชั่วโมงนั้น จะเกิดประโยชน์มากแค่ไหน เราเลือกได้ เลือกซะ 24 ชั่วโมงของผมต้อง 1,000 1,000 เท่านั้น ไม่ถึงพันไม่เข้าบ้านเพื่อนๆ บ๊ายบาย